สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง7สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เสนอ
ตั้งแต่จันทร์ยันอาทิตย์ก็มีความสุขมาเปลี่ยนโลกนี้ให้นุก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 ให้ใจเบิกบานจนเกินหน้าเกินตา สุด หันษา ด้วยกันนะเธอนะสุด หันษา อยู่ด้วยกันรอยยิ้มไม่มีหมดนี่แหละคืองานของฉัน สุขสุขสุข
สุข 24 ชั่วโมง
ตอนเริมแล้ว
ตัวนี้เป็นไง สวยมะ
สวย
แล้วชุดนี้ล่ะ ฉันว่าชุดนี้มันเข้ากับฉันมากเลย
สวย เหมาะกับเมเปิลมาก
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เอาไปสิ ยกให้
โอ้ แต่ ชุดนี้แพงนะทำไมถึงยกให้ง่ายๆล่ะ
ว่าจะเลิกเที่ยวแล้วล่ะ
เอ้าทำไมล่ะ
เวลาฉันไปเที่ยว แม่ก็จะรอจนกว่าฉันจะกลับบ้านแล้วค่อยนอน สงสารแม่น่ะ แกก็น่าจะเลิกเที่ยวได้แล้วนะ
ขอเที่ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็จะเลิกเที่ยวแล้วล่ะ ปากแตกเหรอ
พอดีลิปมันหมดน่ะ ไม่ว่างไปซื้อสักที
นี่ อ่ะ เอาไปใช้สิฉันมีหลายแท่ง
ขอบใจจ้า
เดี๋ยวขอไปลองชุดในห้องน้ำก่อนนะ จะดูว่าใส่พอดีไหม
อืมอืม อืมอืม อ่า
อย่าเอ้ย อย่าเฮ้ย เฮ้ย
ไอซี่เป็นอะไร เปิดประตูสิลูก
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ไม่รู้สิน้าเคาะเรียกตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ไอซี่ไม่ยอมเปิดประตู เฮ้ย ได้ยินแต่เสียงร้องไห้ ตายแน่ๆ ต้องตายแน่ๆ
เออ
หมดสวยแล้ว
เฮ้ย
ยังสาวอยู่เลยแท้ๆ เป็นอะไรลูก เปิดประตูออกมาคุยกับแม่หน่อย <laughs> หมดกัน ปากหนูเป็นแผลอะไรก็ไม่รู้ อัปลักษณ์แบบนี้ใครเขาจะมาชอบ ไม่มีงานพริตตี้หรือนางเอกโฆษณาเข้ามาอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ก็ไอซี่นะสิ ไม่รู้เป็นอะไร เอาแต่ร้องไห้อยู่ในห้องเคาะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเปิด กลับไปให้หมดทุกคน
เยอะเย้ย
ไอซี่ไม่อยากเจอหน้าใครอีกแล้ว
แล้วไม่มีกุญแจห้องเหรอครับ
กุญแจห้องก็อยู่กับไอซี่นั่นแหละ
เดี๋ยวจอยจัดการเองค่ะ
อ๋อ เอ๊ะ มิน่าล่ะ
มีอะไรเหรอสุก
จอยติดอยู่กับเทปกาวนะครับ
ไอซี่คงรู้ว่าจอยต้องเข้าไปทางนี้แน่ๆก็เลยเอาเทปกาวมาปิดไว้น่ะ
รอก่อนนะจอย
เกิดอะไรขึ้นนะ อืม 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 อืมอืม ฮึบ อืม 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 ฮะ อืม ฮะ
อ๋ออ๋อ ไอซี่
โมปีนเข้ามาในห้องคนอื่นอย่างนี้ได้ยังไงอะ โมทำแบบนี้ก็เพื่อไอซี่นะ การที่ไอซี่ปิดห้องไม่ยอมคุยกับใครทำให้คนอื่นๆเป็นห่วง แล้วบอกแม่ได้ไหมว่าเป็นอะไร หันมาคุยกับแม่สิว่าเกิดอะไรขึ้น หนูไม่อยากให้ใครเห็นหน้าหนูตอนนี้ ทำไมล่ะลูก ปากหนูเป็นแผลอะไรก็ไม่รู้ ไหนหันมาให้แม่ดูหน่อย
อืม เออเออเออ เหรอเออ
แม่ว่าเป็นแผลพุพองที่ปากนะ แม่ว่าเราไปโรงพยาบาลให้หมอตรวจกันดีกว่า ขอโทษนะที่เมื่อกี้พี่โวยวายใส่ ไม่เป็นไรครับโมเองก็ผิดที่ปีนเข้ามา เป็นอะไรคะคุณหมอ
เป็นโรคเริมนะครับ
เริ่ม
ใช่ครับโรคเริม
มันเป็นยังไงเหรอคะโรคนี้
โรคเริมเกิดจากเชื้อไวรัสครับลักษณะก็คือเป็นตุ่มใสๆอย่างที่ไอซี่เป็นนี่แหละครับ อาการก็จะคันหรือเจ็บยิบๆบริเวณที่เป็น โรคนี้เป็นโรคที่หายได้เองนะครับ คือหลังจากนี้ตุ่มใสๆเหล่านี้ก็จะแตกออกเป็นแผลตื้นๆ จากนั้นแผลก็จะตกสะเก็ดและยุบหายไปเองใน 1-2 สัปดาห์ แต่เราไม่สามารถกำจัดเชื้อเริมได้เด็ดขาดเพราะเชื้อจะหลบพักตัวอยู่ในปมประสาทบริเวณนั้นทำให้ร่างกายเราไม่สามารถกำจัดเชื้อได้
แสดงว่าก็ต้องเป็นโรคนี้ไปตลอดนะสิคะ
ใช่ครับ ถึงแม้จะหายแล้วก็เป็นได้อีกแต่ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับเช่นนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ความเครียด ช่วงที่มีภูมิคุ้มกันต่ำอย่างเช่นช่วงมีประจำเดือน
นอกจากริมฝีปากแล้วยังมีตรงไหนอีกไหมคะที่เป็นได้
บริเวณที่เป็นเริมส่วนใหญ่ก็คือบริเวณริมฝีปากทั้งบนและล่างหรือมุมปากและบริเวณอวัยวะเพศ ซึ่งส่วนมากพบในผู้ใหญ่ครับ
ฮะ
เออฮะ
ไม่ต้องตกใจหรอกครับ เริมที่เป็นบริเวณริมฝีปากกับบริเวณอวัยวะเพศเป็นคนละชนิดกันนะครับ และเริมบริเวณอวัยวะเพศก็ติดกันเพราะมีเพศสัมพันธ์ครับ
เฮ้ย
ช่วงหลายวันมานี้ได้ใช้สิ่งของร่วมกับใครมาบ้างหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ค่ะเพื่อนให้ลิปมันมาใช้
นั่นก็อาจเป็นสาเหตุได้นะครับบางทีเพื่อนเราอาจจะมีเชื้อเริม คราวหน้าก็ระมัดระวังเรื่องใช้สิ่งของร่วมกับคนอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวหมอจะให้ยาไปทานะทายาไม่กี่วันก็หายแล้วแล้วก็ไม่ต้องกลัวไม่สวยนะครับ เพราะโรคเริมไม่ทำให้เป็นแผลเป็นครับ
<laughs>
อ๋อ หมอครับ
<laughs> ครับช่วยได้ครับ
อ๋อ
อืม อืม
อืมยังคิดมากอีกเหรอ
อืม
คุณหมอก็บอกแล้วว่าไม่เป็นแผลเป็นแน่นอนน่ะ
ก็มันอดคิดไม่ได้นี่นา แล้วก่อนออกจากห้องคุยอะไรกับคุณหมอ
อย่ารู้เลยนะเรื่องของผู้ชายน่ะ
บอกมา
เออ โทนถามหมอกายว่าเริมบริเวณอวัยวะเพศ ถ้าใส่ถุงยางอนามัยจะป้องกันได้ไหม
บ้าคิดแต่เรื่อง
งั้นโทนกลับแล้วนะ ลืมบอกไปอย่าง ถึงแม้เริมจะทำให้ไอซี่เป็นแผลเป็นหน้าตาน่าเกลียดกว่านี้โทนก็ยังชอบอยู่ดีอย่าคิดมากเลยนะ
เอ้ยฉันไม่มีวันยอมน่าเกลียดเป็นอันขาด
เอ๊ะอ๋อ หาอะไรอยู่ล่ะครับ
หาโมน่ะหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยอะ
ไปช่วยพวกมนุษย์ทำไมกันน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ พอเห็นน้าพิมพ์เศร้าแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรสักอย่างให้หายเศร้า เฮ้ย ถ้าเราเป็นอะไรไป ท่านพ่อจะเศร้าเหมือนน้ำพิมพ์หรือเปล่านะ
อย่าลืมนะว่านายน้อยยังต้องทำหน้าที่สร้างความทุกข์ให้พวกมนุษย์ต่อไป
อืม
ดีเนอะที่พี่ไอซี่ไม่เป็นอะไรมาก
บูม
แต่เอ๊ะ เหมือนลืมอะไรสักอย่าง แต่ทำไมคิดไม่ออกนะ
บูม
ฮะบูมบูมก็รู้สึกเหมือนกันเหรอ
บูมบูม
ทำไมมากันสองคนล่ะ
ฮะ ฮะ เออจอย
สุกบุมบุมจำไว้เลยนะ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ อัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองเจริญพร
ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัว สุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ดูแลร่างกายแค่ดูแลจิตใจแค่เนี้ยสุขจะออกมาเอง ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ทำใจให้ดีดูแลร่างกายให้ดีแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกายแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกาย